สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 18 ถึง 24 มีนานะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันในเชิงพลังงานจักรวาลของไพ่ทาโร่ของโหราศาสตร์นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ไมอามี่ฟลอริดานะครับ โอเค ต้องการปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ แล้วก็สร้อย rose quartz นะครับผม ยังเหลืออยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้กันที่ โอเค กล้องไม่โฟกัส ติดต่อเข้ามาได้ที่ MORPONG 999 นะครับโอเค เดี๋ยววันนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยแล้วกัน ต่อไปนะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผม โอเค พิจิกคุณได้ Three of Wands การผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับตัวคุณนะฮะ Three of Wands ราศีพิจิกเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเองมาสุดทางแล้ว หรือว่าทำเต็มที่แล้ว ผมรู้สึกว่าให้ลองมอง ทางใหม่ ให้ลองมองสิ่งที่คุณเองยังไม่ได้เคยทำผมคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือน เพลงของพี่ตูนอะเรือเล็ก ต้องออกจากฝั่งวะเรือเล็กต้องออกจากฝั่งนะผมรู้สึกว่า มันเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวคุณเองจะต้องท้าทาย อาจจะเจอคนสวยมากๆ แล้วก็คุณเองต้องกล้าจีบอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าเจอหนุ่มหล่อมากๆ หน้าตายังกับแบบโอ้โหดาราเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องกล้าจีบอะไรอย่างนั้นเป็นลักษณะนั้นนะครับผมหรือว่าเป็นเรื่องของการงานนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า โอ้ฉันอายุเยอะแล้วนะ จะขายของใน TikTok หรือออนไลน์อะไรยังไงเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะต้องออกจาก comfort zone นะฮะ ยกตัวอย่างคนที่ออกจาก comfort zone ได้ดีมากๆก็คือ แม่ผม <laughs> คุณแม่นะฮะ <laughs> 70 กว่าแล้วนะครับผม เขาเรียกอะไรนะ ตอนนี้ทีวีมันไม่มีอะไรดูเลยนะ ก็ ผมเข้าใจแหละว่าคนรุ่นแม่ผมเนี่ยนะฮะ70 กว่าเนี่ยก็ ดูทีวีเป็นหลักใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ เขาเรียกอะไรดี มันทีวีมันก็ไม่ค่อยมีอะไรดูแล้ว มันไปอยู่ใน YouTube ไปอยู่ในอะไร ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าผมจะเขาเรียกอะไรดี คุณแม่เขาจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสอนเปล่าแต่บอกว่าให้ลองดูใน YouTube สิให้ลองดูใน Facebook ดิ พอสัปดาห์หนึ่งให้หลังนะ แม่ผมไม่ดูทีวีอีกเลยดูแต่มือถือคราวนี้ติดมือถือนะฮะไปไหนเนี่ยต้องบอกว่าให้เงยหน้ามาคุยกันอะไรลักษณะนี้นะครับผม <laughs> ติดมือถือไปเลยนะฮะกลายเป็นไม่ใช่เด็กติดมือถือเป็นผู้ใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยคือคุณเองจะต้อง ทำในสิ่งที่คุณเองไม่คุ้นเคยทำในสิ่งที่ท้าทายความสามารถของตัวเอง The Lovers ว้าวนะฮะว้าวผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้เชื่อมต่อความสัมพันธ์นะฮะโดยมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียก intimacy หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะฮะสำหรับใครโสดนี่ผมรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยครับ คุณเองจะมีโอกาสแต่ว่าคุณเองอาจจะต้องออกไปหาออกไปเขาเรียกอะไรอะออกไปขนขวายแรงหน่อยนะฮะต้องไปหาเหยื่อไกลหน่อยอะไรอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะฮะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ในส่วนของโหราศาสตร์นะครับผม ดาวอังคารกับดาวจันทร์ตอนนี้ทำมุมเป็นประโยชน์ต่อกันมาก trine นะครับซึ่งในสองส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันดาวจันทร์เป็นส่วนที่ตัวคุณเอง นึกคิดฝันรู้สึกเพราะฉะนั้นตัวเราต้องทบทวนก่อนว่าในขณะนี้ ตัวคุณเองฝันอะไรไว้บ้างวาดภาพอะไรไว้บ้างตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างนะครับผมรู้สึกว่าเป้าหมายในดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของบางส่วนนะ บางส่วนของพวกคุณเนี่ยเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองทบทวนในเรื่องของ ความสัมพันธ์เช่นตัวคุณเองบอกชอบใครไปหรือใครบอกชอบแล้วตัวคุณเองไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกนี้นะฮะ ด้วยพลังงานของดาวอังคารนะครับเป็นดาวแห่ง masculine เป็นดาวแห่งการกระทำเป็นดาวแห่งการลุกขึ้นไปทำนะฮะให้นึกถึงอะไรดีให้นึกถึงคนที่เป็นพลังงานที่มีพลังงานล้นเหลือเนี่ย คุณเองจะรู้สึกว่าคุณเองอยากจะตัดสินใจอะไรอย่างเฉียบขาดนะอย่างเด็ดขาดในเรื่องของความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ต่อไปดาวที่ผมจะพูดถึงอีกก็คือดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์เองก็ทำมุม เป็นเกณฑ์ที่ดีกับดาวจันทร์เหมือนกันคราวนี้พอมาถึงดาวศุกร์แล้วทั้งดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่เขาเรียกอะไรดีนะคล้ายๆกับละครไทยอ่ะตบจูบ <laughs> คือดาวอังคารเป็นดาวแห่งการกระทำใช่ป่ะแล้วดาววีนัสหรือว่าดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวแห่งการ ประนอมประนีประนอมก็คือเหมือนกับอาจจะมีการเขาเรียกอะไรดีขัดแย้งบ้างแล้วอาจจะมีการประนีประนอมบ้างสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์นะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องแยกจากกันหรือว่าตัดขาดจากกันนะผมรู้สึกว่าเหมือนกับลิ้นกับฟันที่อาจจะมีกระทบกันบ้างนะฮะด้วยพลังงานเพราะว่าเวลาดาวอังคารกับดาวศุกร์มันอยู่ใกล้กันมันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันที่มันอยู่ใกล้กันนะฮะก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ้างนะครับ โอเค พอพูดถึงดาวอังคารกับดาวศุกร์ปุ๊บเนี่ยมีหวอหวอมาเลยนะฮะมีไซเรนมาเลย <laughs> โอเคอ่ะเราไปกันต่อนะครับต่อไปเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือดาวเสาร์นะครับผมดาวเสาร์กับดาววีนัสดาวเสาร์กับดาวโทษทีดาวเสาร์กับดาวเนปจูนดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเนี่ยมันหมายถึงอะไรดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเป็นลักษณะที่ไอ้ส่วนที่ตัวคุณเองวาดฝันไว้นะฮะ ตัวคุณเองจะตั้งคำถามหรือถูกตั้งคำถามว่าจะทำความฝันให้เป็นความจริงได้ยังไงนะฮะ ดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเนี่ยเป็นลักษณะที่ทำฝันให้เป็นจริงหรือตั้งคำถามกับความฝันเหล่านั้นสิ่งที่มุ่งหวังเหล่านั้นว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไรเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยจะเริ่มต้นออกแบบขั้นตอนของการทำสิ่งเหล่านั้นเช่นเหมือนกับอะไรดีฉันอยากไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากไปทำงานต่างประเทศอ่ะโอเคงั้นก็ต้องทำอะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่งก็คือเริ่มหางานก่อนอ่ะหางานอันที่สองเริ่มต้นอะไร เรียนภาษาหรืออะไรลักษณะนั้นนะฮะ1 2 3 4นะครับผมเป็นต้นไปนะฮะ โดยพลังงานของดาวเสาร์เนี่ย ก็ทำมุม trine กับดาวจันทร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้ขั้นตอนหรือวิธีการที่คุณทำเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยรู้อยู่แล้วลึกๆว่าจะต้องทำอะไรนะเพราะฉะนั้นก็แค่เหมือนกับคุณเองจับความคิดที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยร่างลงในกระดาษเขียนลงใน สมุดจดหรือว่าทำให้เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ในลักษณะนั้นนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเนปจูนดาวอาทิตย์กับดาวเนปจูนเมื่อมันอยู่ด้วยกันใกล้ๆเนี่ยก็เหมือนกับคนที่คุณเองเดินเข้าไปในห้องนะห้องนั้นเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีอะไรเลยไม่มี สักอย่างหนึ่งนะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรนะ Imagine ว่าเป็นห้องมืดๆนะครับผมเสร็จแล้วคุณเองคลำทางคลำไปกดสวิตช์ไฟเป๊ะขึ้นมาแล้วห้องมันสว่างฟืบและเห็น เขาเรียกอะไรเห็นความจริงทุกอย่างเห็นสิ่งที่มันอยู่ในโต๊ะอยู่ตรงนั้นเตียงอยู่ตรงนั้นอะไรลักษณะสถานที่หรือว่าสิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้องนั้นมันเป็นลักษณะที่ในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันว่าไอ้สิ่งที่มันขุ่นมัวไอ้สิ่งที่มันมองไม่เห็นสิ่งที่มันยังเป็นสิ่งที่คลุมเครือก็จะชัดเจนนะครับผมจะชัดเจนขึ้นซึ่งสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็คือเมื่อดาวอาทิตย์ light up the room นะ lit up the room ก็คือทำให้ห้องมันสว่างสดใสเนี่ย มันเหมือนกับอะไรดีสิ่งที่คุณเองจะได้ดาวน์โหลดหรือสิ่งที่คุณเองจะได้รับจากพลังงานจักรวาลเนี่ยมัน จะชัดเจนมากขึ้นมันจะเคลียร์ขึ้นผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มีสมาธิแล้วสามารถจูนติดอยู่กับ เบื้องบนนะฮะบางคนอาจจะเป็นอะไรหมอคะหนูจะจูนติดได้ยังไงไม่ใช่ทีวีแล้วหนูจะรู้วิธีจูนได้ยังไงวิธีจูนเนี่ยมนุษย์เนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าพลังงานจักรวาลเนี่ยมันพยายามสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเรา อาจจะเขาเรียกอะไรสดับรับฟังไหมนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่า คุณอยู่ในเมืองไอ้ผมอยู่ใน เขาเรียกอะไรผมอยู่ในเมืองแล้วกันผมอยู่ในอันเนี้ยผมอยู่ ในฟลอริดาในไมอามี่นะฮะเป็นเมืองที่มีคนเยอะมีเมืองรถลาขวักไขว่ใช่ไหมคุณจะได้ยินเสียงบางส่วนในส่วนนั้นใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราเงียบลง ถ้าคุณเงียบลง คุณจะได้ยิน เสียงรอบๆตัวคุณ เสียงนกเสียงต้นไม้เสียงน้ำค้างที่หยดลงจากหลังคาเสียงรถยนต์เสียงรถไฟที่อยู่ไกลๆอะไรลักษณะนั้นน่ะเป็นลักษณะที่ผมคิดว่า เมื่อคุณมีสมาธิเนี่ยคุณสามารถจะ ดาวน์โหลดหรือคุณสามารถจะรับรู้พลังงานเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้นนะครับโอเค อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเมื่อกี้ เราพูดดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการสื่อสารส่วนใหญ่ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ดาวส่วนหนึ่งที่กำลังสื่อสารคุณในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่คุณได้ทำไปได้ผิดพลาดนะฮะ ผมพูดถึงอะไรแน่นอนบางคนอ๋อเลยนะครับผมไครอนใช่ตอนนี้ไครอนนะฮะ ไครอน oppose นะครับผม ดาวเกตนะฮะไครอน oppose ดาวเกตหรือว่า South Lunar Node นะฮะ ผมรู้สึกว่าเมื่อ South Lunar Node เนี่ย เล็งไครอนเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ บางสิ่งบางอย่างต้องทำให้จบสิ้นลงเพราะว่า ตัว South Lunar Node หรือดาวเกตเนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองปิด ไซเคิลปิดวงจรอะไรบางอย่างนะครับแล้วคุณเองผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ สภาวะอะไรบางอย่างที่คุณเองต้อง ทำสิ่งนั้นให้จบ พอทำสิ่งนั้นให้จบปุ๊บคุณเองจะได้ข้อมูลมาจะได้กุญแจ มันเหมือนกับคุณเองทำอะไรสักอย่างหนึ่งกลัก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 แล้วได้กุญแจมา คุณเองจำเป็นจะต้องมีกุญแจอันเนี้ยเพื่อไปไขเอาประโยชน์ส่วนอื่นนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนั่นคือสิ่งที่ผมมองและนั่นคือสิ่งที่คุณเองจะได้จากไครอนตรงนั้นนะครับผมซึ่งแต่ละราศีเนี่ยมีมากน้อยเนี่ยแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเกิดของคุณราศีเกิดของคุณนะฮะก็ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวก็ add ไลน์หมอปองเข้ามาปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมสำหรับใครที่มีปัญหาส่วนตัว <coughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดท้ายพลังงานโหราศาสตร์ด้วย2ดาวนี้ที่น่าสนใจนะครับผมก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัสเนี่ยอยู่ด้วยกันดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัสอยู่ด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับ คุณ ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีเพื่อนแบบนี้ จะมีเพื่อนที่ตามใจคุณทุกอย่างแล้วก็ไม่ขัดคุณเลยนะครับผมแล้วก็ สำหรับผมตัวผมเองเนี่ยโชคดีว่าเพื่อนคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นเขามี moral เขา มีจิตใจหรือว่าเขาอยู่ในสถานะที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็จะชักชวนคุณไปในทางที่ดีนะฮะ <laughs> ผมเชื่อว่ามันจะมีเพื่อนน่ะ ของทุกๆคนนะน่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันแบบ ไปไหนไปนั่นเฮไหนเฮนั่นนะครับเราบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวตรงนี้ดิมันเกทับเราอีกบอกว่าเฮ้ยไปมากกว่านั้นอีกทำเยอะกว่านั้นอีกอะไรแบบนั้น <laughs> คือแบบ ไม่เคยขัดใจไม่เคยห้ามนะฮะ ตอนสภาวะนี้ก็คือสภาวะที่เกิดขึ้นสำหรับดาวพฤหัสกับดาว ยูเรนัสนะฮะ เป็นดาวแห่งการแบบเหมือนคุณเอง อะไรดีคุณเอง เบสไปหรือว่าพนันไป2หน่วยอะไรเงี้ยมันบลัฟกลับมา5หน่วยอะไรแบบนี้ <laughs> คือแบบหรือว่าอยู่ๆมัน all in เลยดีกว่าเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ extreme เพราะฉะนั้นนะผมเชื่อว่าตัวคุณเองจะดีถ้าตัวคุณเองเขาเรียกอะไรดี มีเพื่อนที่ดีหรือคบกับคนที่ดีเป็น guideline เป็นแนวทางเป็นอัศวะกูรูนะครับผมหรือว่าเป็นครูที่ดีนะฮะ ก็คุณเองจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณเจอคนที่เป็น bandit หมอคะ bandit มันก็ดีไม่ใช่ bandit ภาษาอังกฤษ bandit ภาษาอังกฤษหมายถึงคนพลานคนพลานนี่มันนายพลานละคนพาลคนพาลคนไม่ดีอะไรแบบนี้เขาก็ จะทำลายคุณเขาก็จะไม่ได้ส่งผลประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามช่องหมอปองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ เข้าหาเป็นคนดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกฎของแรงดึงดูดก็คือมันจะดึงดูดคนที่มีลักษณะเหมือนกันเข้ามาหาเราอะนะโอเคนะโอเคและนั่นคือพลังงานของโหราศาสตร์ที่ผมเอามาฝากเป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองต้องดิวต้องคุณเองต้องต่อสู้ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ดิวอยู่ในเรื่องของ การงานของคุณนะก็ขอให้คุณโชคดีนะครับผมอ่ะ ก็ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวเพิ่มเติมก็อย่าลืม add ไลน์หมอปองนะฮะ MORPONG 999 นะครับผม Rose Quartz นะฮะ คอลเลกชันพิเศษของหมอปองนะครับสำหรับ ซีซั่นนี้สำหรับฤดูสปริงนะครับผมนะก็ขอให้คุณเอง มีความโชคดีโชคดีเทวารักษ์ โอเค แหมหน้าตามีเนื้อมีนวลนะฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงของ personal finance หรือว่า เรื่องของ การลงทุนส่วนตัวของผมนะฮะ ในตอนนี้เนี่ยพอร์ตผมก็ขึ้นไปนะอย่างที่ไปโพสต์ไว้ให้ดูนะฮะ <laughs> ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมบอกแล้วว่าการลงทุนสำหรับผมมันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้เวลานะครับผมรู้สึกว่าอะไรที่คุณเองสร้างด้วยตัวเองทีละเล็กทีละน้อยทีละก้อนอิฐทีละก้อน brick by brick นะครับผม step by step เนี่ยมันจะมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับผมและถ้าคุณสร้างนะผมสร้างไปด้วยกันนะเดินไปด้วยกัน ไว้3 เดือนข้างหน้ามาดูว่าเป็นยังไงนะฮะอาจจะ success หรืออาจจะล้มเหลวเดี๋ยวเรามาดูกันหรือ 6 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง 1 ปีจะเป็นยังไง 3 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง 5 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วก็ 10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยผมตื่นเต้นทุกๆวันเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการลงทุนของผมมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับก้าวทีละก้าวก้าวทีละก้าวนะครับผมโอเคไหมผมเปรียบเทียบผมไม่เคยเปรียบเทียบตัวผมกับคนอื่นนะ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมเปรียบเทียบตัวผมกับตัวผมในอดีตเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวคุณเองก็ควรด้วยนะฮะ มันไม่สำคัญหรอกว่าการลงทุนของคุณเนี่ยจะเป็นการลงทุนระดับหมื่นระดับพันระดับหมื่นระดับแสนระดับล้านระดับ10 ล้าน100 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมมองว่า ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าตัวคุณเองอ่ะมาจากเดิมอ่ะก้าวหน้าขึ้นนะฮะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคไหมสำหรับสมาชิกแพลทินัมเนี่ยน่าจะรู้ผมจะเอาไปโพสต์ไว้อยู่แล้วว่าตัวผมเองเนี่ยก้าวหน้ามาจากเดิมเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่นะครับโอเคไหมโอเค สำหรับสัปดาห์นี้ผมก็อยากจะคุยในเรื่องของ Bitcoin นิดนึงว่าทำไมมันถึงขึ้นนะก็จริงๆแล้วผมบอกเลยว่า Bitcoin เนี่ยมันขึ้นเพราะว่า หลายๆอย่างมันอันที่หนึ่ง มันมีสิ่งที่เรียกว่า halving halving ก็คือการทำให้บล็อกของ Bitcoin เนี่ยมันขุดยากขึ้น พออะไรที่มันยากมันเป็นไง มันก็จะแพงอะไรที่มันหายากมันก็จะแพงทองคำที่มันมีมูลค่าก็เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคราวนี้ไอ้ตัว Bitcoin เนี่ย เวลาทำ halving แล้วเนี่ยไอ้ตัวฟังก์ชันที่จะขุดเนี่ยมันก็จะปล่อย Bitcoin ที่ขุดเนี่ยน้อยกว่าเดิมนะครับผมพออะไรที่มันมีน้อยมันก็เป็นเรื่องของ demand supply ทั่วๆไปก็คืออะไรที่มี มี supply น้อยๆ ราคามันก็ขึ้นใช่ไหมนะ supply น้อยๆราคามันก็ขึ้น demand เยอะๆ มันก็ราคาขึ้นเหมือนกันใช่ไหม demand กับ supply ทั่วๆไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วตอนนี้อะไรที่เป็น supply supply ก็คือส่วนของ halving ก็คือการ ทำไอ เขาเรียกอัลกอริทึมหรือว่ากระบวนการขุดเนี่ยให้ยากขึ้นก็คือจะได้บิตคอยน้อยลงนะครับราคามันก็เลยขึ้นนะอันนี้คือในส่วนของ supply ในส่วนของ demand หรือความต้องการเนี่ยก็คือ รัฐบาลสหรัฐกลตของสหรัฐเนี่ยไอตัวกลตของสหรัฐเนี่ย approve Bitcoin ETF ไอ ETF นี่คืออะไร เดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงแล้วกันเอาแบบง่ายๆนะpersonal finance ของหมอปองเป็นอะไรที่เรียกว่าง่ายๆแล้วกัน อันที่หนึ่งไอ้ ETF เนี่ยให้คิดซะว่าเป็นอะไรที่ คนเขาเอาเงินมาลงทุน แต่ว่าไม่ได้ซื้อของสิ่งนั้น เช่น เมื่อก่อนมันมี ทองคำ ETF ทองคำหรือ Gold ETF ก็คือการเอาเงินมาซื้อกองทุนเนี้ยแล้วกองทุนเนี้ยมันก็เอาเงินไปซื้อทองคำอีกทีนะคราวนี้ถามว่า แล้วทำไมหนูไม่เอาไปซื้อทองคำเองเลยล่ะ ใช่ก็ทำอย่างนั้นก็ได้ คุณไปร้านทองที่เยาวราชนะฮะจริงๆผมอะไปทำเคยทำแบบนั้นด้วย ตอนที่ทองคำมันอยู่ประมาณ 800 เหรียญดอลลาร์นะแล้วมันขึ้นไป1,300นะผมก็ทำยังไง เพื่อนผมก็มาบอกนะครับผมว่าเฮ้ยลงทุนในทองคำกัน เอออ่ะก็ได้ทำยังไงวะ ไปร้านทอง <laughs> ไปร้านทอง หมายถึงไปร้านทอง ใช่ไปร้านทอง ไปร้านทอง ไปซื้อทองที่ร้านทอง ก็คือก็จะได้ทองแท่งมา ตอนนั้นก็มีตังค์อยู่ซื้อมา 10 บาท ซื้อมาก็เก็บไว้ทองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นแท่งเล็กๆ 10 บาทใช่ไหม แต่น้ำหนักอ่ะมันหนักมากเลยนะ เออมันดูแปลกดีมันเป็นโลหะที่แบบรู้สึกหนักอ่ะเออแล้วสีอะไรแบบนี้เออโอเค แล้วถามว่าไปซื้อทองที่เยาวราชเป็นอย่างนั้นอ้าวก็ใช่ แล้วมันสะดวกไหม ผมรู้สึกว่าไม่สะดวกเลย เพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเดินเดินไปแล้วกระเป๋าขาดทะลุ แล้วไอ้ทองแท่งนั้นหล่นลงท่อระบายน้ำแล้วเป็นยังไง หายไปเลยซวยเลยใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นนั่นแหละ พอจะไปซื้อทองคำเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมแล้วคุณคิดดูว่าคนที่รวยกว่าผมเยอะๆเงี้ยเขาก็ซื้อเป็นเงินหลายๆล้าน หลายๆสิบล้าน หลายๆร้อยล้านเงี้ย ทองคำมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ practical หรือว่ามันไม่สามารถลงทุนได้ในเชิงปฏิบัติ มันก็ลงทุนยากไง มันก็เลยมี ETF ไอ้ ETF ก็คืออะไรเหมือนกับ บริษัทหลักทรัพย์ หรือพูดง่ายๆว่าผม บริษัทหลักทรัพย์หรือว่าธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นกองทุนน่ะก็เอาตังค์ไปซื้อกองทุนก็คือโอนเงินน่ะโอนเงินในบัญชีคุณน่ะไปซื้อกองทุนมันง่าย ขายก็ง่าย ซื้อก็ง่ายใช่ไหมซื้อผ่านในแอป เหมือนกับคุณเอง ซื้อผ่านอะไรอะเมืองไทยก็น่าจะแอปเซเว่นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือไอแอปเป๋าตังหรืออะไรก็แล้วแต่คือเดี๋ยวนี้มันง่ายเหมือนซื้อหุ้นซื้ออะไรใช่นั่นแหละ ETF เป็นลักษณะนั้น ก็คือสินทรัพย์บางอย่างเนี่ย คนมันไม่สะดวกที่จะถือ ไม่สะดวกที่จะซื้ออย่างเช่นทองคำต้องไปร้านทองต้องไปเยาวราชต้องไปซื้อมาเก็บก็ยากกลัวหายโดนขโมยโจรกรรมอะไรเงี้ยอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็เลยมีกองทุนมากองทุนคุณเองก็โอนเงินไปกองทุนกองทุนมันก็ไม่หนีไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมยกเว้นว่าถ้า bank run ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วในสถาบันการเงินมันก็มีความมั่นคงมีเงินเยอะใช่ไหมมันก็ไม่หนีเราหรอกเพราะฉะนั้นไอ้ ETF ก็คือการเอาเงินไปใส่ใน ETF แล้วเขาก็เอา เงินนั้นไปซื้อทรัพย์สินเหล่านั้นไปซื้อสินทรัพย์เหล่านั้นอย่างทองคำคราวนี้ไอ้ Bitcoin มันก็คือ Bitcoin ETF คืออะไร Bitcoin ETF ก็คือสิ่งที่ คุณกองทุนเขาเอาเงินไปซื้อ Bitcoin Bitcoin ซื้อยากป่ะ ยาก คุณเองจะต้องมีกระเป๋าส่วนตัวต้องนู่นนี่นั่นต้องทำ KYC ต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหม บิตคอยยาก เนาะเพราะฉะนั้นก็ซื้อผ่านกองทุนมันง่าย คราวนี้พอง่ายแล้วมันเป็นยังไง พอง่ายแล้ว รถไฟมา <laughs> คือ park นี้เนี่ยมันอยู่ติดกับรถไฟ <laughs> รถไฟวิ่งจาก ผมรู้สึกน่าจะวิ่งจากไมอามี่ไปไหนไปถึงออร์แลนโดไปถึงไหนก็ไม่รู้นะไปทางเหนือ ผมรู้สึกว่า Amtrak นี่วิ่งไปถึงออร์แลนโดวิ่งไปถึงไหนก็ไม่รู้นะถ้าใครรู้ช่วยนั่นหน่อยเส้นเนี้ยนะฮะวิ่ง95เนี่ย I-95 เนี่ยนะวิ่งไปเหนือผมรู้ว่าถนน95เนี่ย I-95 เนี่ยมันไปถึงนู่นเลย ไปถึงรัฐเมนนะครับผมไปถึงแคนาดาเลย แต่ว่า อ่ะ คราวนี้ เขาก็เอาเงินไปซื้อบิตคอยน์คราวนี้นั่นก็คือมีเงินเยอะด้วยเพราะกองทุนสามารถซื้อแล้วถือครองได้ใช่ไหมกองทุนมีเงินเยอะ ก็มี demand มันก็เลยมี demand เยอะขึ้นแล้วก็มี supply ลดลงราคามันก็เลยขึ้นแต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้บิตคอยน์ราคาของบิตคอยน์มันก็เป็นไปตามกลไกของ demand supply แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของการมีการปั่นราคามีเรื่องของความผันผวนอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหม เวลามันขึ้นทีก็หายใจหายคอไม่ทั่วท้องใช่ไหม นั่นแหละครับ โอเคก็สำหรับคร่าวๆนะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าผมลงทุนอะไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปในส่วนของการลงทุนก็อาจจะเล่าเรื่องอื่นๆบ้างนะฮะ อย่างเช่นเรื่องของพอร์ตเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ว่าผมมีพอร์ตการลงทุน ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะควรจะทำดีไหมความคิดของผมในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันอิ่มตัวแล้วหรือยังหรือว่าอะไรในภาวะที่ดอกเบี้ยแพงอย่างนี้ใครจะซื้อบ้านหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์นะเพราะว่าผมก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ เกือบเท่าๆกันกับที่ผมทำงานก็คือประมาณ20ปี <laughs> ก็มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งก็เอามาแชร์กันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะฮะแต่ถ้าใครอยากรู้ insight อยากรู้ว่าผมลงทุนอะไรอะไรยังไงเนี่ยก็สมัครสมาชิกคุณก็จะเห็นสมัครสมาชิก Platinum นะครับผมโอเคไหม อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะฮะโชคดี เทวารักษ์